เราทำให้คนอื่นชื่นใจดีไหมครับฟีเลโมนบทที่หนึ่งข้อเจ็ดบอกว่าพี่น้องเอ๋ยความรักของท่านเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าและทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดียิ่งนักเพราะท่านทำให้ประชากรของพระเจ้าชื่นใจพี่น้องรู้จักใครบางคนไหมครับที่สามารถที่จะบอกท่านได้ว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่จะมีชัยชนะมีหลายคนในชีวิตของท่านเหมือนกันนะครับตอนนี้อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวหรือว่าคนอื่นที่ต้องการการยอมรับของท่านการสนับสนุนและการหนุนใจจากชีวิตของท่านเขาต้องการคำพูดที่อวยพรและหนุนใจบนชีวิตของเขาท่านไม่รู้ว่าคำพูดเหล่านั้นมีความหมายแก่เขาแค่ไหนเมื่อท่านบอกว่าท่านภูมิใจในเขาเขาสามารถทำการดียิ่งใหญ่ได้ทุกคนต้องการให้คนอื่นเห็นคุณค่าในชีวิตเห็นว่าเขามีประโยชน์และได้รับการหนุนใจและจะเป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิตท่านใส่เมล็ดพันธุ์อะไรเข้าไปในหัวใจของคนอื่นหรือเปล่าครับท่านเชื่อว่าคนอื่นนะเขาสามารถมีความสำเร็จในชีวิตได้ท่านสนใจไหมว่าคนอื่นนั้นชีวิตของเขาจะดีขึ้นดีขึ้นหรือเปล่าให้เราใช้หูเราฟังสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังดีไหมครับให้เราค้นพบว่าพระเจ้านั้นใส่อะไรเข้าไปในหัวใจของเขาแล้วเราก็พูดหนุนใจเขาบอกคุณทำได้คุณทำได้คุณจะมีความสำเร็จเราจะอยู่เบื้องหลังเขาอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็บอกว่าฉันเห็นว่าคุณนะมีความสำเร็จแน่ๆเราเป็นคนที่หนุนใจคนอื่นเรายกเขาขึ้นมาเมื่อเขาล้มลงเฉลิมฉลองเมื่อเขามีความสำเร็จเราอธิษฐานเผื่อเขาเมื่อเขาประสบปัญหาในชีวิตเราเป็นคนอย่างนั้นดีไหมครับเป็นคนที่สร้างคนอื่นขึ้นมาและให้ชัยชนะแก่คนอื่นอธิษฐานเผื่อคนอื่นเสมอเราเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราดีไหมครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระหัตถ์ของพระองค์นั้นประทานพระพรให้แก่ชีวิตของเราเราขอพระองค์ช่วยเราด้วยที่จะใช้ชีวิตของเรานั้นพูดคำหนุนใจคำที่เต็มไปด้วยความเมตตากรุณาคำชมเชยยกคนอื่นขึ้นมารอบตัวเราเราอยากเป็นผู้เสริมสร้างชีวิตของคนอื่นเราอยากจะใช้หูของเราฟังสิ่งที่อยู่ในใจของคนอื่นและเราจะเป็นผู้ที่สร้างชีวิตของคนอื่นขึ้นมาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะใช้ชีวิตของพวกเราในนามพระเยซูคริสต์เอเมน